หรือดอกอันเห็ดไข่มุก เห็ดไข่มุก โอ้ย หอยอัน หอยสเนเก้กัดจนแหว่งหมด สเนเก้นกัด เปลือกถั่ว เปลือกถั่วที่กระรอกเอามาซ่อนนี่ไง เขาแกะกินแล้ว Walnussschale von Eichen. มีอยู่เห็ด แต่ไม่ใช่เห็ดผึ้ง เห็ดอย่างอื่น เห็ดอย่างอื่น Ah, da ist laufen hier. Oh, guck mal. ไปอยู่ตอไม้ Ich glaube, Stockschwämmchen. อยู่ตอไม้ก็เห็นอีกแล้ว เห็นแต่ไกลๆ เลย Stockschwämmchen แน่ๆ เลย เห็ดขอน โอ้ย หัวแตกเบิด เธอกรอบมากเนี่ย เห็ดอันเนี้ย นางจะกรอบกรอบ จับนิดหน่อยนางก็แตก จับนิดๆ หน่อยๆ นางก็แตก นางบอบบางมาก เห็ดอันนี้เนี่ย นี่ นางช่างบอบบาง ต้องจับค่อยๆ
Da oben sind welche auf dem Baum.
Ja, ich sag doch, siehst du auch. Schon gesehen. บอบบาง บอบบาง เท่านางนี่ไม่มีแล้ว ทาดา เจออีกแล้ว Stockschwämmchen ดูสิ อยู่บนตอไม้ ทาดา Stockschwämmchen สวยมากเลย เดี๋ยวที่เจ้าสเนเก้ก็มา เก็บให้ดู เด็ดเอาเลย โอ้ย หอย หอยทากเอาออก หอยนางก็ชอบกิน ก็มันอร่อยอะเนาะ แบ่งๆ กันกินเนาะ หอยเนาะ เจ้าหอยน้อย แบ่งกันกินนะ Stockschwämmchen.
เด็ดเอา เด็ดเอาแต่ดอก กอนี้สวยมาก นะ กรอบกรอบ โอเค แป๊บหนึ่ง เหลือแต่ตอ เดี๋ยวปีหน้าเขาก็เกิดอีก เดี๋ยวปีหน้า นางก็เกิดอีก เห็ดเยอะอยู่ แต่เป็นเห็ดขอนกับเห็ดตระกูลเห็ดน้ำหมาก โอเค Wir laufen. นี่ดอกหนึ่ง เห็ดหลวง เอาดอกสวยๆ ดอกไม่สวยไม่เอา นี่ดอกหนึ่ง แต่นางไม่สวย นางโดนหอยทากแทะแล้ว เราก็จะไม่เอา เราจะเอาแต่ดอกที่มันสวยๆ โอเค Laufen da. Schön, hä? Schöne Wald. Da auch Pilz. นี่เห็ดอะไรเนาะ เห็ดขอน มันเห็ดหลินจือเลย เห็ดสมุนไพร เห็ดทำยานะเนี่ย เห็ดเกือกม้าเหรอ ที่เขาเรียก เห็ดเกือกม้า เห็ดหลินจือ แต่เราไม่เอา ให้นางอยู่ในป่า เป็นยาสมุนไพรในป่า โอเค เสียงรถวุ่นวันวุ่นวัน เสือนก็นึกว่ารถชาวไร่ชาวสวน เขาเข้ามาตัดไม้หรือเปล่า อู้ ดอกนี้อ่อนๆ แข็งๆ อุ้ย แฝดด้วย นางเป็นแฝด อุ้ย Guck mal, da schön.
ถ้าเป็นเห็ดผึ้งคงจะดี แต่ไม่ใช่เห็ดมาโรเนน Nein, ich sag doch, ist kein Maronen. ถ้าเป็นมาโรเนนคงจะดี คงจะดีไม่น้อย ก็เอาเยอะแยะ เยอะแยะมากมาย เห็ดผึ้งยัง Ich glaube, vielleicht paar Wochen, dann kommen Maronen. Kalt und nass, อันนี้ก็เห็ดไอ้นั่น เห็ดไข่มุก เห็ดไข่มุกมันเน่า มันเฒ่า มันเน่าแล้ว เห็ดไข่มุก โอ้ย น้ำมูกย้อยแล้ว อากาศเย็น อากาศเย็นๆ อยู่ในป่า นี่ร่างกายางน้ำก้นเด้อ Warte mal. Ich muss schauen, wo gehen wir auch. Deutschland sauber. Wir laufen bei Traktor, oder? Da Traktor fahren. Oder willst du hier? Kann auch. Komm. อยู่อ่ะ พายายหลักย่างป่า เด็กๆ ไม่มาด้วย เด็กๆ ไม่มา เด็กน้อยมันพากันใหญ่ละ มันบ่อยากเข้าป่า อุ๊ย ขาอ่อน โอ้ย เกือบพาพลิกขาอ่อนแนบเลย ตอนน้อยๆ นั่น ไห้นำบ่ซั่น เข้าป่า ไม่ให้มาก็ร้องไห้ ทีโม ตอนน้อยๆ พาเข้าป่า แม่บอกว่าให้อยู่บ้านก็ฮ้องไห้ บ่อยากอยู่ อยากเข้าป่านะแม่ แต่ตอนนี้ไม่มาแล้ว เออ มีแต่มาม่า มากับป้าป้า สวย สวยงาม เอา da ist auch Pilze bei Stammen, oder, Joachim? Hier vorbeilaufen. So viel Pilze, ich muss zurücklaufen da. นี่คือน้ำขอน ย่างผ่าน ใช่ไหม เดินไปดู Da auch Tüte abfahren, guck.
Ich schau Pilze. Komm mit. ฉันว่าฉันเห็นเห็ดขอนอีกแล้ว ฉันจะพาไปดู โอ้ ก็ได้อยู่ โอ้ เต็มขอนเลย แต่ไม่รู้ว่าเห็ดอะไรนะ เห็นแต่ไกลๆ เห็ดขอนน้อยบ่ ยังไม่โตหรือยังไง หรือรอยอันนั้นกินหมดแล้วต้น โอ้ ที่ตก โอ้ เห็ดขอน เห็ดอะไร เห็ดเบื่อบ่ เบื่อหรือไม่เบื่อ แต่มีรอยอะไรกิน เห็ดเบื่ออันนี้ ชนิดนี้ ขาเขียว ขาเขียวกินไม่ได้ แต่ว่าสวยงามมาก Guck mal, ganz schön, aber kann nicht essen. Sie sind die giftige Zwilling, Zwilling mit den.
Ja.
Sie sind giftig. ป๊าด งามคัก เต็มขอนเลย แต่มีรอยอะไร Aber was ist gefressen da? Alle ab Suppe, du. มันไม่ใช่เบื่อหรอก
Vielleicht Menschen.
กินแล้วมันขม มันขม รสชาติขม จะให้เบื่อนะ มันไม่เบื่อหรอก ขานางเขียวอ่อมหอมเลย ขาเขียวๆ กินไม่ได้นะ เห็ดอันนี้ ฉันนึกว่า Stockschwämmchen ฉันฟ้าวแล่นมา
Jetzt gehen wir mal raus, mir ist kalt.
นางสวยๆ เหมือนผักแว่นเลย กินได้นะ รสชาติเปรี้ยวๆ เหมือนใบมะขาม ใบมะขามอ่อน โอเค โอ้ เบิ่ง เขาเอาหมากแอปเปิ้ลมาทิ้ง เขาเอาแอปเปิ้ลมาทิ้งไว้ให้กวาง ให้หมูป่ากิน ป๊าด เยอะแยะเลย โอ้เย แอปเปิ้ล ดูสิ เขาเก็บแอปเปิ้ลมาทิ้ง ทิ้งในป่า